กระเป๋ารุ่น Roseau ขึ้นชื่อในเรื่องของความ casual และได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก โดยมีจุดเด่นคือตัวล็อกที่ทำจากโลหะ รูปทรงเหมือนก้านไม้ไผ่ตามคอนเซปต์ของรุ่น อีกทั้งยังมีขนาดพอเหมาะที่สามารถเปลี่ยนรูปทรงของกระเป๋าให้เป็นทรง tote ทำให้คุณสามารถใส่ของได้เยอะขึ้นได้ โดยการแกะกระดุมด้านข้างของกระเป๋า เหมาะกับการใช้งานในทุกๆวันมาพร้อมกับสายกระเป๋าที่ถอดเปลี่ยนได้ นอกจากนี้ยังมีสีสันกระเป๋าที่หลากหลายให้คุณเลือกใช้ตามความต้องการ กระเป๋ารุ่น Le Pliage Key ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นดังสุดๆของแบรนด์ซึ่งมีหลายขนาดให้เลือกสรรทว่าเราขอแนะนำไซส์ S ที่มีขนาดกำลังดีไม่เล็กและไม่ใหญ่จนเทอะทะโดยมีความพิเศษที่ใช้วัสดุหนังทั้งใบตามชื่อรุ่น Key ที่แปลว่าหนังผสานความเรียบหรูเข้ากับคลาสสิกได้อย่างลงตัวส่วนด้านในกระเป๋ามีพื้นที่ใหญ่มากพอสำหรับใส่โทรศัพท์มือถือรวมไปถึงของใช้จำเป็นต่างๆมาพร้อมหูหิ้วขนาดเล็กที่ด้านบนและสายสะพายข้างที่สามารถถอดออกหรือเปลี่ยนสายได้ นอกจากนี้กระเป๋ายังสามารถพับได้อีกด้วยค่ะ กระเป๋า Le Pliage ถือเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดของแบรนด์เลยก็ว่าได้ โดยรุ่น Neo จะมีสายยาวกว่ารุ่น original จึงเหมาะกับทั้งการถือและสะพายไหล่ มาพร้อมการปรับดีไซน์ให้กระเป๋ามีสีเดียวกันทั้งใบ เพื่อความทันสมัยและดูมินิมอลมากยิ่งขึ้น เหมาะกับสาวๆที่รักในความคล่องตัว นอกจากนี้ถึงแม้จะเป็นไซส์ S แต่ก็มีพื้นที่ภายในกว้างเพียงพอสำหรับใส่ของใช้สำคัญสำคัญทั้งยังมีซิปปิดเพิ่มความปลอดภัย นับว่ากระเป๋าที่ครบครัน เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันเป็นอย่างยิ่งค่ะ กระเป๋ารุ่น Brioche โดดเด่นไม่เหมือนใคร เพราะมีลักษณะเป็นคลื่นและรูปทรงที่พองฟูเหมือนกับขนมปังบริยอชตามชื่อรุ่น ซึ่งให้สัมผัสที่นุ่มนิ่มมาพร้อมวัสดุหนังแกะที่ตัดขอบด้วยหนังวัว ให้ลุคที่ดูน่ารักและหรูหราในเวลาเดียวกัน สายกระเป๋าทำด้วยโซ่และเย็บด้วยหนังบริเวณไหล่ หมดกังวลเรื่องปวดเมื่อย อีกทั้งยังสามารถปรับความยาวสายเพื่อใช้งานได้ทั้งแบบสะพายข้างหรือสะพายไหล่ ทำให้สามารถใช้งานได้หลายโอกาส ที่สำคัญคือตัวกระเป๋ามีความกระทัดรัดและกว้างขวาง รับรองว่าพกพาสิ่งของได้เยอะจุใจเลยค่ะ ด้วยแรงบันดาลใจจากเสน่ห์ของสาวปารีส ออกมาเป็นกระเป๋าสะพายข้างรูปแบบเก๋ไก๋ที่รวมความย้อนยุคเข้าไว้กับความโมเดิร์นได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นลายฉลุและที่ล็อกแบบบัคเล่สีทอง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของยุค เจ็ดสิบ เอส ภายในเพิ่มลูกเล่นด้วยผ้าลายเสือ ส่วนหนังที่ใช้จะเป็นหนังลูกวัวที่ไม่แข็งกระด้าง มาพร้อมกับสายที่ถอดเปลี่ยนเป็นสายแบบอื่น เช่น สายโลหะหรือสายผ้า นอกจากนี้ด้วยลูกเล่นที่หลากหลายจึงเป็นอีกรุ่นที่ได้รับความนิยมสูงมากจนมีลายแยกออกมาให้เลือกอีกหลายแบบเลยค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด